มาแล้วครับเลขวิ่งสายใต้ครับบนอย่างเดียวครับ สวัสดีครับสวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัสคนเดิมครับมื้อนี้ครับวันที่ ยี่สิบสี่ ตุลาคม สองห้าหกแปด ครับมื้อนี้ครับจะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะเป็นของเลขวิ่งสายใต้ครับบนอย่างเดียวครับ ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดติดตามในเด้อครับผมเนาะกดไลค์กดแชร์ครับก่อนอื่นครับผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับมาดูเลขวิ่งสายใต้ล่างอย่างเดียวก่อนนะครับเพราะว่าผมลงคลิปไปแล้วครับ นี่ครับ เลขวิ่งสายใต้ล่างอย่างเดียวนะครับ หนึ่งสิงหาครับได้ศูนย์ออกห้าศูนย์ครับสิบหกสิงหาครับได้สามครับออกหกสามครับ หนึ่งกันยาครับได้หนึ่งครับออกสามหนึ่งครับ สิบหกกันยาครับได้เจ็ดครับออกห้าแปดไม่เข้านะครับ แล้วก็ หนึ่งตุลาครับให้เจ็ดครับออกเจ็ดเจ็ดนะครับ แล้วก็สิบหกตุลาครับให้เก้ามาครับผมเนาะนี่ครับเก้าขึ้นบนนะครับเก้าขึ้นบนบนออกหกเก้าหกล่างออก หกหนึ่งครับ งวดนี้นะครับเลขวิ่งสายใต้ครับผมเนาะอยู่ที่อำเภอทับปุดจังหวัดพังงาครับผมเนาะ วิ่งล่างตัวเดียวครับให้เก้ามานะครับ นี่ครับ ให้เก้ามานะครับ โอเคครับเนาะชุดล่างครับส่วนชุดบนครับผมชุดบนครับ นี่ครับ เลขวิ่งสายใต้ครับวิ่งบนตัวเดียวครับได้สี่ครับออกสามสองสี่ครับได้สองครับออกแปดห้าสองครับได้หกครับแปดออกที่แปดหกห้าครับได้ห้าครับออกสามห้าหกครับได้สี่ครับออกหกสี่หกครับได้เจ็ดครับออกเก้าเจ็ดแปดครับ งวดที่แล้วครับได้เจ็ดนะครับไม่เข้านะครับเลขออกครับหกเก้าหกครับ เลขออกหกเก้าหกนะครับ หกเก้าหกครับ นี่ครับ ให้เจ็ดมาครับไม่เข้านะครับผมเนาะหลังจากเขามา หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเขามาหกงวดติดต่อกันครับงวดที่เจ็ดบ่เข้าครับนี่ครับ ของเลขวิ่งสายใต้นะครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะ มาดู ของ เอฟ ซี ตังก่อนดีกว่าครับเพราะว่าหมู่บ้านนี้ครับ ผมลงคลิปไปครับ เอฟ ซี ทางช่องกับเห็นเยอะมากครับผมเนาะของ เอฟ ซี ตังครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับพร้อมสูตรนะครับพร้อมสูตร นี่ครับ สูตรนี้ผมหวังว่า เอฟ ซี ทางช่องคงจะทำเป็นครับผมเนาะเพราะว่าทำบ่ยากครับนี่ครับ เอาหลักร้อยนะครับ คูณสามครับ แล้วก็หลักสิบบนนะครับ คูณสองมาบวกหลักสิบล่าง หลักหน่วยล่างครับ แล้วก็บวกเจ็ดคงที่ครับ นี่ครับ เลขชุดนี้ครับเข้ามาแล้วครับผมเนาะวิ่งบนตัวเดียวครับ เข้ามาแล้วหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดครับ เข้ามาแปดงวดติดต่อกันครับผมเนาะสูตรนี้ครับ สูตรวิ่งบนตัวเดียวของ เอฟ ซี ตังนะครับ งวดนี้นะครับได้สองมานะครับ นี่ครับ เอฟ ซี ตังนะครับผมเนาะวิ่งบนตัวเดียวครับ เข้ามาแล้วแปดงวดนะครับ งวดนี้ให้สองครับ งวดนี้ให้สองนะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะโอเคครับ วิ่งบนตัวเดียวได้ไปแล้ว คลิปนี้เป็นของเลขวิ่งสายใต้นะครับ บนอย่างเดียวนะครับเพราะว่าชุดล่างผมลงให้ เอฟ ซี ทางช่องไปแล้วครับผมเนาะเลขวิ่งสายใต้ครับ เลขวิ่งสายใต้ครับผมเนาะบนอย่างเดียวครับ เน้นย้ำครับ เอฟ ซี ทางช่องครับ ผมไม่มีเพจช่องทางอื่นนะครับ นอกจาก YouTube นะครับ อย่าไปหลงเชื่อเพจปลอม เฟซปลอมนะครับ เลขวิ่งสายใต้ครับ เลขวิ่งสายใต้ครับ วิ่งบนตัวเดียวครับ วิ่งบนตัวเดียวครับ วิ่งบนตัวเดียวนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้มาเจ็ดไม่เข้านะครับ เลขออกหกเก้าหกครับ แต่ว่าเขามาแล้วหกงวดติดต่อกันครับผมเนาะก็ถือว่าน่าติดตามอยู่ครับ งวดนี้ให้มาครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับ งวดนี้ให้ที่สี่เม็ดเดียวครับ นี่ครับสี่เม็ดเดียวนะครับ เลขวิ่งสายใต้นะครับสี่เม็ดเดียวครับหนึ่งทับหนึ่งหนึ่งทับหกแปดครับ นี่ครับ เลขวิ่งสายใต้ให้มาสี่เม็ดเดียว เดี๋ยวลงนี้ก่อนแป๊บนึงครับ เดี๋ยวให้แคปหน้าจอนะครับ นี่ครับให้มาสี่นะครับ จะเข้าไหมมารอติดตามชมครับผมเนาะ งวดนี้จะเข้าไหมครับ เลขวิ่งสายใต้ครับวิ่งบนตัวเดียวนะครับงวดนี้ให้มาครับให้สี่เม็ดเดียวครับ สี่เม็ดเดียวนะครับ นี่ครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ สำหรับเลขวิ่งสายใต้ครับ แคปหน้าจอเอาครับผม แล้วก็มาดูซิของป้านีใช่ไหมป้านี เอฟ ซี ทำช่องถามมา ของป้านีป้านีป้านี มี เอฟ ซี ทางช่องถามมาครับผมเนาะว่าพหัสทำไมงวดนี้ไม่เห็นเลขป้านีเลย ทั้งที่ผมลงคลิปไปแล้วครับผมเนาะหลังเลขออกผมก็ลงคลิปให้แล้วนะครับผม นี่ครับ เลขป้านีนะครับงวดที่แล้วให้มาครับแปดเก้าหนึ่งสองห้าหกครับบนออกหกเก้าหกล่างออกหกหนึ่งครับเข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับผมเนาะ ถ้า เอฟ ซี ทั้งช่องสังเกตเบิ่งครับผมเนาะเลขป้านีครับเข้าเกือบทุกงวดนะครับแต่ว่า จะจับคู่เข้ามาแค่นั้นแหละครับผมเนาะเพราะว่าเลขมีหกตัวครับนี่ครับ เลขมีหกตัวนะครับเลขป้านีงวดนี้นะครับ ให้มาครับหกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่ครับ หกเจ็ดเก้าศูนย์สามสี่นะครับ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ ถ้าใครจับเป็นครับเลขป้านีนะครับเข้าเกือบทุกงวดนะครับ โอเคครับ กระสุดท้ายนี้ครับผมก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมเนาะสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์ครับคลิปนี้สวัสดีครับ